อันแม่ขับได้ไหนก็ได้ขับรถโอ้มาชัวร์ไงโกแขก
เอาสั่งลาดิ
ฮะ
สั่งลาดิ
สั่งลาจ้างว่ารถไถบ่
เออบ่เห็นโดนแล้วเนาะ
มึงไอ้เสียหลายอยู่ดิ
บ่เห็นโดนเสียก็เสีย
เสียหลายอยู่ดิเนาะเป็นบ่เสียหลายอยู่ดิ
น้ำมันบ่บันไดดอกน้ำมันคน
หมูแหนบหมูแหนบ
มาตีหูแหนบเลย
แยก
เอาผู้ได้ตีกันบัดนี้
โอ้ยว่าสดเด็ดไปแม่
โอ้ยเทียนแล้วเทียนแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกันแล้ว ไปล่ะ
แยกกันออกแยกกันออก เอางานแบบนี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม
เอา
เอาน้องเอาลุงเอาลูกเอาหลานเอาพี่เอาน้อง
คนกะตีกันมาเนี่ย รถกะฆ่าบัน รถกะ
สวัสดีครับผม วันนี้กะ ได้มีโอกาสได้มา ร่วมงานกินดองของนางฟ้ารถไถนะครับผม แต่ว่า <laughs> มาฮอด หมอลำเขากำลังเตยนะครับ โก๋แขกจักเอารถผมมาแนวใดนะครับผม นี่ครับ <laughs> ถือที่ไปเที่ยนึงครับผม นี่ครับโอ้โหค่าทั้ง4ล้อเลยนะครับผมขี่ลงมาบวกจังไดแล้วเพิ่น ได้ที่หรือจังไดนี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับหน้าตาคนขับค่า โก๋แขก Channel นะครับผม มานี่ก็ยากมูเลยนะครับมานี่ นี่ครับได้เกณฑ์มูมาสุกแล้วครับบาดนี้ จักสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับผม นี่ครับมาลุ้นมาชมกันนะครับ ว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับ <laughs> สาวแก่งกับมาซอยกันนะครับเอาสู้เข้าไปอึดอึดจำอึด อึด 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 บ่ขึ้นนะครับ สุกกับบ่ขึ้นถอยหลังกับบ่ขึ้นนะครับนี่กำลังสิไปแล้วครับไปตกบวกข้างหลังอีก บ่ไปบาด <laughs> ขึ้นได้หน่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ กำลังยางวนรถนะครับผมบาดนี้สิเฮ็ดตั้งไหนต่อบาดนี้เอา โกด เสียทิศก็ขึ้นไปยมครับบาดนี้ เสียทิศขึ้นไปแล้ว เอา โยมโยมโยมผู้นึงยมเอาทั้งยมทั้งเต้นบาด <laughs> ทั้งยมทั้งเต้นใส่เพลงครับผม โอ้ยงานนี่โบคุ้มเลยนะครับ รถกะค่านะครับผม เด็กหน่อยกะตีกันอยู่หน้าห้านครับบัดนี้โอ้ยงานนี่นางฟ้ารถไถไหมงานนางฟ้ารถไถนะครับ สุดยอดอีหลี เอาชิดตั้งไหนต่อบาดนี้ครับ มึง เอา เสียกู้ขึ้นไปยมแล้ว เสียทิศซุก เฮียหน้ายืนมึงนะครับผม เอาซีบุยซีเบ้กันละบาดนี้เช็ดตั้งไหนต่อ เอายางลงมาวนรถอีก <laughs> สิซุกถอยอีกบ่บาดนี้ เอาสิไปบ่เอา <laughs> นี่ครับหันตะกล้องหันมาหาเจ้าของก็บอกว่าโอ้แต่เป็นซัวครับขับรถแม่ว่าซั่น <laughs> นี่ครับค่าแล้วครับเรียบร้อยบาดนี้ มาที่นี่หลังจากนี้ก็ เกณฑ์พลังคนกำลังคนมาแล้วครับบาดนี้ จักมาแต่ไสแน่นะครับเป็น10เป็น20คนบุญละ นี่ครับ เด็กๆกำลังมาเห็นกันเอาซอยกันแล้วครับบาดนี้เอาโยมเข้าไป โอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นครับ นี่ครับ เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้น <laughs> จักมันเกิดอีหยังขึ้นนะครับแทนที่มันจะขึ้นนะครับหน่อยๆนึงก็บ่ขึ้นครับ นี่ครับคนก็เริ่มมาหลายแล้วครับมาซอยกัน รถก็รถ รถก็รถผมโกแขกขับมาค่านะครับโอ้ยงานนี่สุดยอดเลยนะครับ มุนเอเล่นะครับผม แทนที่สิได้ม่วนก็ได้มาสุกรถ <laughs> โกเสียโก้บนเสียโก้จมกันแล้วโอ้จะขับแนวอะไรแต่มันซัวแห้งมาสั่น มึงนี่ครับหน้าตาคนขับรถ เฮ็ดจังได้จักพุทธจักขับมาแนวไหนนะครับ นี่ครับคนก็เริ่มหลายขึ้นนะครับบางคนก็มาเริ่มมามุ่งแล้วก็มาซุกซอยกันแล้วครับมัน ย่านย่างเดียวแล้วครับย่านแต่รถผมบุ่มบาด <laughs> มึงนะครับผม โอ้ซุกจังไหนก็บ่ขึ้นนะครับ สุกจังไดก็บ่ขึ้นเอ้า ปูนเหยียบเอาจนควันดำก็ยังบ่ขึ้นอยู่นะครับ เอาโยกเข้าไปเอาโยกเข้าไป <laughs> บ่ขึ้นนะครับ <laughs> เสียติดยกมือบายบาย นี่ครับเจ็ดจังไดต่อไปเอาบาดนี้นี่คนก็มาหลายเริ่มหลายขึ้นแล้วครับผม เอาเจ็ดจังไดต่อ เอา นี่ครับเฮียหน้าบอกว่าโอแขกลงมาลงมาเดี๋ยวไอ้จะขึ้นไปครับเองว่าท่าน มึงสาตามึงสภาพรถบ่ต้องถามนะครับว่าเกิดอิหยังขึ้น นี่ครับเฮียหน้าจะขึ้นไปครับเองนะครับบันซุกบันซอยครับ คุณครับ พอเจ้าบ่าวกับมาบานที่นี่ <laughs> ยากไปเบิดหมู ยากไปฮอดคณะหมอลำเลยนะครับ นี่ครับมาเป็น10บานนี่ มันเป็น10กว่าผมก็เดี๋ยวบุนี่ครับ ซึ่ง ลูกสมุนกระจอกหน่อยครับมีครับผมพูดครับ หาวิธีก็ยาวกันอยู่ครับผม ทางพี่ก็สู้รถต่อครับเอาสู้เดินหน้าบ่ไปครับผม นี่ครับเอา เสียทิศมาอีกซอยอีกแรงหนึ่งบ่ขึ้นครับนี่ครับพอจะบ่าวว่าพ่อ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 ว่าท่านไปฟังหมอลำสักก่อนเดี๋ยวจังมาเอาขึ้นว่าท่านเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยผู้ขับข้ามึงนะครับผู้ขับข้ายางเซ่อยู่บุญ จะขับมาจังไหนนะครับบวกน้ำบักไงยังบ่เห็นอยู่โอ้ย ละเงิดนะครับบัดนี้เอาสิพากันสุกถอยนะครับ เอา โยม โยมโอ้ยกระโปรงรถผมบุ่มซะน้อยเนาะ เอาบ่ขึ้นครับ <laughs> โบกมือ bye bye แล้วโอ้บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว โอ้ครับทั้งเต้นทั้งสุกรถโอ้ยเป็นครับนี่ครับผมก็ได้ย่างไปหาสร้างโก้นะครับเสียโก้นะครับผม ก็เลยบอกว่าให้เอาไปเอาให้เสียโก้ไปเอารถไถมานะครับผม นี่นะครับผมสุดท้ายก็ได้ทำการเอารถไถมาแล้วนะครับผม ก็มาติดตามมาลุ้นมาชมกันนะครับว่าจะเป็นจังไดต่อไป เอาครับผมไปรับชมกันเลยนะครับผม
ไปล่ะ
แยกกันออกแยกกันออก เอางานแบบนี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเอาน้องเอาลุงเอาลูกเอาหลานเอาพี่เอาน้อง
เอา คนกะตีกันมาเนี่ย รถกับข้าบัน รถกับรถผมเองนะครับโกแขกเป็นคนขับ โอ้ยหามือมาฉลองกัน งานแต่งเขากับรถค่าอีก ได้ไรบ้าน
ครับอันนี้ผมหยุดเด้อผมนี่ผมไปเรียนต่อได้ครับอันนี้ ว่า อันนี้งานผม อันนี้ปัญหาคือเกี่ยวกันไม่นอก ไม่ต้องไปเที่ยวที่นี่ ถ้านักเล่นจริงมันคือไปข้างนอกเลย
อันแม่ขับได้ไหนก็ได้ขับรถเดี๋ยวโอ้มาชัวร์ไงโกแขก
เอาสั่งล่าดิ
ฮะ
สั่งล่าดิ
สั่งลาจ้างมารถไถบ่
บ่เห็นโดดแล้วนะ
มึงไอ้เสียหลายอยู่ดิ
บ่เห็นโดดเสียก็เสีย
เสียหลายอยู่ดิเนาะแม่นบ่เสียหลายอยู่ดิ
น้ำมันบันไดดอกน้ำมันคน
น้ำมันคนเท่าไหร่ ถอยตรงเลย
ผมจะบอกว่า
มึงครับผมมาซอยงานแต่งนางฟ้ารถไถ
ครับบอลนักเลง
นี่เห็นบ่ มาซอยนั้น งานแต่งนางฟ้ารถไถแต่ว่ารถของเอา ขี่มาค่าสองล้อ
รถผมเข้ามามาได้ครับสี่สูบผมออกมาดึงเลยครับสี่สูบ
สี่สูบหกสูบนี่นี่
เอาหกสูบมาดึงครับสี่สูบเอา
โอ้นี่แหละรถนางฟ้ารถไถนี่
กับหน้าเวทีผมนะผมบอกเลยว่า ถ้าไม่จบนะ ผมบอกเลยว่า
ติดว่าผมแล้วตัวว่า
มึงใช้เกียร์ว่าง <laughs> ใช้เกียร์ว่างรถเขาจะดึงไปดอก เอา ครับผมขึ้นบ่ขึ้นมาเอามามึงกัน อันเอาคนสุกแล้วบนบ่ขึ้นนะครับต้องสั่งใช้รถไถ
ครับผม
โอ้ โอ้ย โอ้ย ขึ้นง่ายโพด
อะไรมันตีกันรอบในเพียงจ่าพ่อไปว่า
โอ้ยขึ้นง่ายโพด
แต่รถขึ้นได้แล้วมันจะได้พระเอกตัวจริงนะรถไถในลากรถไถอีหลีนะครับ
มึงก็ชวนแท้ครับเรื่องไหนก็ให้มันค่า
คอนเทนต์นี้
คอนเทนต์บ้าบ่บ้าเว้ย
นะครับ
นี่นะครับผม
มากับพวกเรา
ต้องเอาตัวแรงเข้ามาครับผม
น้องนะครับ
เนี่ยตัวแรงเข้า
เช็คเอกสารนะครับถ้ามีปัญหาเคลียร์กันข้างนอกนะครับ
โอ้ย
จับได้
เชื่อจะขึ้นได้
หมอลำทั้งหมด ครับ
เอาเรื่องฟ้ารถไถมาไทยนั่นสิ
โอเค
รถไถนั่งพารถไถบ่ได้เลยต้องเตรียมงานอยู่
เอาครับไปจะเข้าไปยังดีด้วยกันเพราะในใบดนตรีในเศร้าวิ่ง
ไปยืมตัวมาจะเข้า
มึงหาคอนเทนต์ให้หยัง
คอนเทนต์
คอนเทนต์หาไม่หยัง รถ
ครับพี่น้องมันั
อ นคนสุกกันกระโปรงรถกูจะบุ้มแล้ว
ม่วงเด้อในฐานะเจ้าภาพ ผมบอกเลยว่าจากไอ้นุ่น
มุมดอก
ม่วงแล้วก็เป็นยั
เอาไปจอพุ่น
แต่ยาเห็น
ก็ เอาไปจอพุ่นเด้อ โอ้ย
ป้าเขา
ถ้าไม่มีตัวแรกเข้าเนี่ยว่าจ้อยกับเมื่อคืนมื้อนี้ครับ
วันนี้พวกกายทีมันต้องมาแจ้งผมโอเคเอ้า
ไม่ดีบาทเนี่ยจะบาท
เอาแท้มาดึงที่ล่ะ โอ้เกือบเมื่อคืนครับผม
มวน ผู้ใดท่าเปลี่ยนไงไป
อันนี้น้องชายนะครับโกแขก
หน้าเขา
Channel โกแขก Channel
ที่สนามมวยเนาะ
เป็นผู้ขับติดนะครับ
ไปลาดดำเนินเนาะเพลงซ้ำอยู่พุ่น
ได้มาเลย
เดี๋ยวไปมีเพลงได้ครับว่าไปคุณพ่อทั้งเจ้าภาพเป็นหนึ่งคนนั้นฟ้ามืดบ่โดนบ่ยี่พ่อ ยี่พ่อไปมาตั้งร้อยหนึ่งบุญรองสุพ่อฟังในเด้อฟ้ามืดบ่โดนใช่ละคุณครูเก้ พอดีก็ดอกอ้อเขาจะ
เอาเขาจะไปให้ยังมาเลย
อยู่นะ ปล่อยเลยคันมีปัญหากันด้านนอกคือปล่อยเลย
โอ้ ดังแป้งหลด โอ้ยโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้
นั่นตัว ยังบึ้มบึ้มอยู่มาท่านในขังอยู่
กะโกแขกจัดให้นะครับ
โอเคโอเคครับจะทานจะเข้า
โอ้จะเป็นซัวครับ
คน
โอ้ยน้ำลายฟง
ซัวโพด เมื่อนี้ครับมายินดีครับอันนางฟ้ารถไถนะครับ
เพิ่งเกี่ยวกับเพิ่งเนาะ
ไม่เห็นรถค่าอีกรถ